กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะโดยแอคชาวต่างชาตินะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็น นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลย และวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลยนะคะเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์นะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยค่ะนำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ เราใช้เป็น ห้าสิบ นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบสอง นาทีค่าใช้จ่ายแค่ สอง บาทจากนั้นให้กดส่งกันได้เลย ระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะค่ะยอดไลค์ของเราอยู่ที่ หก ไลค์นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะแต่นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากแค่ หก ไลค์เอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น สิบสอง ไลค์แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรานั่งรอไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจนะสาสามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ